โอ้ยนี่มาทำอะไรครับ
มาดูมวยครับพี่
ดูมวยนี่มาทำอะไรครับ
อ๋อผมมานั่งอัดฉีดเพื่อนครับ
Yes sir.
มีใครสนใจบ้างไหมฮะฮะสนใจเหรอจริงไหมเนี่ย สนใจเปล่า
นี่ไงที่สนใจก็จัดเลย
เอาดิผมพอๆนะ
คือแต่ว่าผมอะไม่เอา
ไม่เอา หนักเท่าไหร่หนักเท่าไหร่ร้อยเจ็ดได้ เดี๋ยวจัดให้
เขามวยเล่นๆใช่ไหม
เจ็ดสิบ
อยากเล่นพี่ห้าสิบครับ
ห้าสิบรู้เรื่องโอ้ย โอ้โห ซาอยู่แถวนี้เหรอ ครับ เล่นสเก็ตอยู่
ครับพี่
แล้วพวกพี่มา street fight
ครับผม
ก็เลยสนใจ หนักเท่าไหร่
ครับพี่ ห้าสิบครับ
ห้าสิบนะ วันนี้อ่าก็ขอบคุณบังซาด้วยเป็นเจ้าถิ่นสถานที่นะ ก็พวกเราเป็น Back Street สัญจรที่ว่าจะพาเบาะเบาะนักสู้ไปเจอกับทุกคนที่อ่ามีกิจกรรม workout หรือ street workout คล้ายๆพวกเราอะ แต่เราจะมาท้าต่อยกัน วันนี้บังซามาเจอกับกาโตะในกติกามวยสากลหนึ่งยกสามทีฮะไม่โจมตีท้ายทอย ไม่โจมตีต่ำหมอนกว่าเข็มขัดนะ มีน้ำใจมีนักนักกีฬาด้วยนะครับผมไปเข้ามุมอีเอ้ยมีตัวตนหรือเปล่าวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยไม่ไรอะสามสี่ห้าหกไหวตั้งการดไหวนะเจ็ดไหวใช่ไหมเข้ามาครับชก
หนึ่งนาทีสุดท้ายสามสองหนึ่งหมดเวลา
โอเคครับขอโทษขอโทษกันนะ ขอบคุณมากซาเจ๋งมากเจ๋งมาก ดูแลกัน ดูแลกันเนี่ยบังซาเจ้าของเอ่อเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น นักสเก็ต นักสเก็ตแต่วันนี้ก็อันนี้ก็นี่ชื่ออะไรฮะซี
อยากเล่น
อยากเล่น
ไม่มันจะเอาอย่างนี้มึงบอก
จริงไหมเนี่ย
พี่เล่นกูบอก
หนักเท่าไหร่หกสิบมา มีใครหกสิบมาฮะมาดิ มาดิ เอาดิ โอ้โห
หลองอะไอ้โอ้ไอ้ผมด้วย
เพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่อยากเล่นอยากเล่น
อยากเล่น เพื่อนกัน แสดงว่าไม่พอใจกันมีมีเจ็บกันมาแน่เลยเนี่ย
ไม่ไม่
อยู่ๆก็อยากต่อยกัน ไม่มีนะ
แต่ผมไม่อยากต่อย
แต่เราเรามีชื่อกลุ่มชื่ออะไรไหม
ไม่มีครับพี่
ไม่มีนะ
อ่าครับ
ไนท์ไนท์อ่อนนุชกับไนท์อ่อนนุชเหมือนกันโอเค
ไหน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 ชนกันเลยน่ะ
โอเค
จริงเหรอ
รู้เรื่อง
น้องมินก็แล้วกัน น้องมินนะสู้ได้ใจมือชื่ออะไรครับชื่อไหนชื่อไหนเหมือนกันด้วยมาจากไหนครับ มาจาก
เอาประกาศ
อาวุธ
ไหนเอาดิไหนอีห้า
ไม่เป็นไร
หนึ่งยกสามนาที
ได้ได้ได้เขาอะได้
หนึ่งนาทีผ่าน
ยกครับผม
โอเค
นะเขามีเนื้อไงผมมีแต่ไขมัน
เฮ้ย
เดี๋ยวอยู่ช่วง Back Street ครับผม EP สามมวยสากลหนึ่งยกสามนาทียกครับยกครับผม
ยอด ขอโทษขอโพยกัน
ใจได้ใจได้
เป็นพี่เป็นน้องกันนะฮะ
ได้ใจได้
โอเค เป็นไง เป็นไง
ปวดฟัน
ปวดฟันอื้อหือ
เจอมาเจอหมัดเพี้ยงไปไป
คือแต่ว่าผมอะไม่เอา
การใช้ออกหน่อยครับการใช้ออกหน่อย
ถ้ามึงมองไม่ไม่แพ้แล้วมึงจับยกคนนี้
หนึ่งนาทีผ่านหนึ่งนาทีผ่าน อ่าถอดหมวกแล้วโอ้ยเก้าแปดเจ็ดหกห้า สี่สามสองหนึ่ง
โอ้
ว่าครับบาง
ต่อยมวยต้องก็เหนื่อยพี่
ยังไงยังไงยังไง
เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างคะ
เหนื่อยมากไม่เคยต่อยมวยเลย
ไปคุยแล้ว
Skate park
Skate park อ่อนนุชนะฮะ ก็
ใช่ใช่
ถ้าใครสนใจจะมาเจอบางซีดก็นะครับ เจอได้นะ
มาทักทายกันได้ไม่ต้องมานวดผม
ของคู่ของคู่ของคู่
รู้เรื่องครับขอบคุณมาก
คือแต่ว่าผมอะไม่เอา
ก็วันนี้ผมก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากน้องๆทุกคนมากที่ วันนี้เปิดโอกาสให้พวกเรานะ Backstreet หรือว่า To Fight for Life ได้เข้ามาร่วมอ่าสร้างความสนุก ไม่รู้สนุกหรือเปล่า เป็นไงบ้าง
พี่เจ๊ถ่ายให้หนูหน่อยหนูกลัวจุดไม่สวย
สนุกนะก็ เดี๋ยวครั้งหน้าจะไปที่ไหนอย่างไร
พี่ไม่เห็นมาสุดท้ายเขาก็
ใช่ไหมกระโดดกระโดดตุ้มมาเลยแต่ครั้งหน้าจะเป็นที่ไหนอย่างไรก็ฝากติดตามกันด้วยครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้คลิปของพวกน้องๆก็ เจอกัน To Fight for Life ฝากติดตามกันด้วยครับ สวัสดีครับผมมากน้อง